สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กันที่สยามพารากอนนะครับที่นี่ ชั้นที่ 2 Dream Theater เป็นร้านค้าซึ่งนำเสนอสินค้าในเครือของมหาจักรครบถ้วนทุกรูปแบบ วันนี้ผมมาทำไมเหรอครับจะมาแนะนำลำโพงรุ่นใหม่ของ JBL ที่จริงแล้วเป็นลำโพงในตำนานด้วยซ้ำไปนะครับสร้างมาประมาณ 50 กว่าปีแล้ว แล้วก็ครบรอบ 70 ปีในปีนี้ของ JBL เราจะนำเสนอลำโพงซึ่งถือว่าเป็นมอนิเตอร์ระดับโลกมาให้ท่านได้ชมกันครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับในเรื่องของลำโพงมอนิเตอร์แล้วก็ลำโพงที่ใช้ในโรงภาพยนตร์นั้นต้องยอมรับว่าบริษัท JBL ก็คือเป็นหนึ่ง เป็นผู้นำทางด้านนี้นะครับกว่า 50% ของโรงภาพยนตร์ในโลกนี้รวมทั้งในสตูดิโอต่างๆที่ใช้ลำโพงมอนิเตอร์นั้น JBL คืออันดับต้นๆของโลก วันนี้ที่ผมจะพามาดูก็คือการย้อนความเดิมแล้วมาสู่รุ่นใหม่ล่าสุดของ JBL 4312 SE นะครับซึ่งเป็น Special Edition ลำโพงรุ่นนี้มีความ เหมือนเดิมแล้วก็มีความแตกต่างจากเดิมอยู่ในตัวนะครับเพราะว่าเป็นลำโพงมอนิเตอร์รหัส 4312 รหัสตัวเลข 4 ตัวนี้เป็นลำโพงมอนิเตอร์ทั้งหมดของ JBL แล้ว ตอนนี้ JBL ได้นำเอาลำโพงที่อยู่ในตระกูลสูงมาอยู่ในตระกูลที่เรียกกันว่า Synthesis นะครับ JBL 4312 SE ก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่บังเอิญว่า 4312 SE นี้ผลิตขึ้นมาในปีนี้เพื่อฉลองการครบรอบ 70 ปีของบริษัท JBL นั่นเองเพราะฉะนั้นจึงมีความพิเศษอยู่ในตัว ที่สำคัญนะครับลำโพง 4312 นั้นเป็นที่รู้จักกันในสตูดิโอต่างๆรวมทั้งการใช้งานสำหรับการบันทึกเสียงมาตลอด แล้วก็ยังมีการทำเวอร์ชั่นสำหรับใช้ในบ้านด้วย 4312 SE นี้เป็นลำโพงที่ใช้ในบ้านได้นะครับท่านผู้ชมที่สำคัญก็คือมีการพัฒนาเรื่องของ driver crossover ตัวตู้เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือความน่าสนใจของลำโพงมอนิเตอร์คู่นี้คำว่ามอนิเตอร์หมายความว่าลำโพงที่ให้เสียงทุกอย่าง เที่ยงตรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่มีสิ่งที่หลอนหูเลยเพราะฉะนั้น ใครที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงต้องการเสียงที่แม่นยำเที่ยงตรงในแบบในสตูดิโอก็ต้อง 4312 SE คู่นี้ครับ เรามาดูกันนะครับว่า 4312 SE นั้นสร้างมาตั้งแต่ 52 ปีที่แล้วนะครับก็คือปี 1968 วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างเราไปติดตามชมกันเลยครับ เราจะไปเปิดดูโฉมด้านในของ 4312 SE กันเลยนะครับท่านผู้ชม 4312 SE นะครับก็จะเป็นลำโพงมอนิเตอร์เพราะเป็นรหัสตัวเลข 4 ตัวตั้งแต่ต้นมานะครับตั้งแต่ปี 1968 มาจนถึงรุ่นปัจจุบัน ความผิดแผกแตกต่างไป ในบางส่วนนะครับนั่นก็คือ driver ใหม่ทั้งหมดนะครับรวมทั้งตัว control ก็จะมีตัว control เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมให้ครบถ้วนนะครับ ส่วน driver ต่างๆนั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ JBL 4312 SE นะครับเป็นรุ่นครบรอบ 70 ปี ซึ่งพัฒนามาล่าสุดนะครับ ลำโพงรุ่นนี้อย่างที่บอกแล้วนะครับกำเนิดมาถึง 52 ปีถึงปีนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นลำโพงมอนิเตอร์ที่มีความยืนยงมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับการพัฒนาในปัจจุบันนั้นวูฟเฟอร์จะเป็น Aqua Plus Coat นะครับตัวนี้ 12 นิ้ว และส่วนที่แปลกแตกต่างจากวูฟเฟอร์ของแบรนด์อื่นก็คือท่านจะเห็นวงรอบคลื่นของ JBL ซึ่งช่วยในการหยุดยั้งการสั่นสะเทือนที่ไม่พึงปรารถนาหรือ resonance ที่ไม่ต้องการ ขอบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นขอบยางนะครับนะฮะในส่วนของตัวเสียงกลางนะครับเสียงกลางตัวนี้หรือตัว mid range ก็จะเป็นเคลือบโพลิเมอร์ขนาด 5 นิ้วนะครับส่วนตัว tweeter นั้นได้ใช้เป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียม โดมนะครับตัวนี้ก็จะมี waveguide ให้ด้วยสำหรับในการกระจายเสียง ซึ่งเป็นการดีไซน์ขึ้น อย่างละเอียดละออนะครับเพื่อให้ได้เสียงที่เที่ยงตรงที่สุดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเราไปใช้ในห้องฟังในห้อง control monitor ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสภาพอะคูสติกของห้องของบ้านของเรานั้นไม่เหมาะสมก็สามารถ control จากปุ่มทั้งสองปุ่มนี้ได้ก็คือ control เสียง mid-range แล้วก็เสียงของตัว frequency ในช่วงปลายก็คือเสียงแหลมได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าลำโพงคู่นี้เป็นลำโพงที่มีน้ำหนักเยอะมากเพราะว่าแม่เหล็กใหญ่แล้วก็ตัวโครงของตัวลำโพง JBL นั้นจะเป็นลักษณะที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเป็นลำโพง single wire ธรรมดาก็จริงแต่คุณภาพเสียงนั้นยอดเยี่ยมมากให้ความเที่ยงตรงสุดยอดเลยทีเดียว JBL 4312 SE นั้นเหมาะสมกับใครผมอยากจะบอกว่าสำหรับนักฟังทั่วไป ที่เดินทางมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตต้องการลำโพงที่ดีที่สุดให้เสียงเที่ยงตรงที่สุดและต้องการฟังเสียงที่ บรรดาสตูดิโอทำให้คุณฟังคุณอยากรู้ว่าเสียงจริงๆเป็นอย่างไรนั่นคือจุดมุ่งหมายในการฟังเพลงที่แท้จริง บางคนค้นหามาตลอดชีวิตนะครับในการฟังลำโพงสักคู่หนึ่งซึ่งมีบุคลิกต่างๆนานาหลายรูปแบบแต่เรายังไม่เคยเจอของจริงเราต้องการฟังเสียงลำโพงที่ดีที่สามารถให้เสียงดนตรีจริงได้นะครับนั่นคือ 4312 ฉบับ ครบรอบ 70 ปีนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นสุดยอดเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะมาขอทดลองฟังได้ที่ Dream Theater นะครับชั้น 2 ของสยามพารากอนได้ทุกวันทุกเวลาตามที่ท่านต้องการนะครับหรือจะโทรมานัดก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ผมหวังว่านี่จะเป็นการเปิดโลกของลำโพงที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งของ JBL ที่ท่านจะต้องสัมผัสให้ได้ครับ